ำไม่โดดครับน้ำน้ำน้ำ อีสะโอ้ เรียบร้อย สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะแล้วก็ อี พี นี้เรายังอยู่กันที่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับต่อจาก อี พี ที่แล้วที่ไอ้ขี้กระโปกหมาข้าวเหนียวนะครับทุกคนก็อาจจะย้อนแสงไปนิดนึงอะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้สิ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ไอ้ขี้กระโปกหมาข้าวเหนียวนะครับมันได้ทำการโดดน้ำแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจ อี พี นี้เราจะพาชมพยูน ที่มันเดินอยู่บนฝั่งมันคือพยูนที่มันเดินอยู่บนฝั่งจริงๆทุกคนดูดินี่คือข้าวสากน้อยที่เราเห็นว่ามันเป็นกุลิกุลิตัวน้อยๆนะครับนี่คือครั้งแรกที่เราพาเขามาสำรวจบ้านนานะครับ หุ่น slender มากเลยลูกพ่อ แต่ว่าข้าวสากอ่ะเขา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 เป็นหมาที่สะอาดนะครับทุกคนก็ข้าวสากกับข้าวเจ้าอ่ะเป็นหมาที่สะอาดข้าวสากเขาไม่ชอบเล่นน้ำอันนี้กล้าการันตีได้ว่าข้าวสากเขาจะไม่โดดนะครับเพราะว่าข้าวสากเขาไม่เล่นน้ำไม่ดีถ้าโดดมันโดดไปแล้วอันนี้คือเดินสำรวจ ทำไมมันอ้วนเนาะ เดินไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึงทางออก สำรวจได้ดิพี่น้องสำรวจได้ดิ เป็นหมาที่หุ่น slender ที่สุดเลยลูก ขึ้นทางไหนได้นะวะ ขึ้นทางนี้ได้เพราะว่าขึ้นทางนี้บ่ได้ย่างกลับย่างกลับ ลงทางนี้บ่ ลงบ่ลงบ่ ลงบ่นอลงดีบ่นอสำรวจได้ดิน้ำน้ำน้ำลงไปย้ายดาเด้ลงไปย้ายดาเด้โดดดีบ่นอมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายสิให้ขึ้นมาจ้ะ กลับทางนี้ได้บ่นอ มันย่างลงทางนี้บ่วะ โอ้ยหิวน้ำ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 อย่านะลูกสากสากเขาสากครับไม่ลงดีกว่าลูกไม่ลงลูกถ้าหนูลงมันจะสกปรกนะ มาลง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 ก็ได้มาลงก็ได้ แม่ แม่เอามันมาลงก็ได้
เอาไปเหรอคะ
ถ้ามันมันเปียกแล้วครับพี่ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับตัวป่วนของเรานะต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เขากระโดดน้ำแบบไม่ทันได้ตั้งใจ อี พี นี้ เอาขอมาขอมาขอมายกขึ้นมายกขึ้นมาเลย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  ยกขึ้นมายกขึ้นมา อึบอึบยีหลายยกดักยีหลายยกดัก อึบ อึบเออ เราจะรอดูนะครับว่า step ต่อไปเขาจะทำอะไรต่อไปฮึบหูน้ำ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 ไม่โดดครับน้ำน้ำน้ำ อีสะว้าวเรียบร้อย เขาชอบมากครับการเล่นน้ำดูที่เขาไปตะไคร้กันมึงจะยางขาดทางกันมึงกับมายางไปมึงกับมาโดดแล้วมึงกับปีน <laughs> ไอ้ขี้กระโปงเอ้ย ฮะ สุดไหมลูก สุดไหมลูก โอ้โห สุดมากเลยครับ สุดมากเลยครับ สนุกมากเลยครับ โอ้โห น้ำ
จากก็เมียจะบ้าสาขาทางออกมาเห็นจักเทือดิทางออกอยู่ใส่ทางออก ทางออกมาดิทางออก
โอ้ยอีสากไม่มีทางออกอ่ะ